นี่นะคะ น้องเบสก็จะมากลับตัวนะคะ จะมาพลิกตัวกลับตัวคว่ำกันนะคะ
ด้วย
อ่ะคุณพ่อกำลังฝึกสอนค่ะ อ่ามาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
อืม
อ่าหนึ่งสอง
อืม
สาม ว้าว เริ่มคอแข็งแล้วนะคะ น้องเบสสู้สู้ น้องเบสสู้สู้ <laughs> เออสู้สู้สู้ ว้าวเดี๋ยวหนูจ้าเออเดี๋ยวหนูก็ฝึกทำเองนะ ฝึกทำเองนะรู้ไหม จ้าอืม โอเคไหม อืมสู้สู้ลูกอ่ะ เออ อ่ะสู้มะโอ้ตูดโด่งเลยค่ะไหนทำใหม่สิ
อืม
กี้ตูดโด่งเลยลูกโอ้ย <laughs>